เงินที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยเบื้องหลังมันมีอะไรซับซ้อนกว่าที่เราเห็นหรือเปล่าทำไมกระดาษพวกนี้ถึงมีค่าขึ้นมาได้ แล้วระบบการเงินทุกวันนี้มันส่งผลกับเงินในกระเป๋าเราอย่างไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มานะคะ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะทำความเข้าใจกลไกการเงินที่เราอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็ลองดูแนวคิดว่าจะปกป้องความมั่งคั่งของเรายังไง ในวันที่เงินกระดาษอาจจะไม่ได้มีค่าเท่าเดิมแล้ว
ครับ ใช่เลยครับ จุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เลย คือต้องเข้าใจก่อนว่า เงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์หรือเงินบาทสกุลเงินต่าง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มีทองคำหนุนหลังเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เหตุการณ์สำคัญเลยก็คือ Nixon Shock ปี 1971 ที่อเมริกาเขายกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำไปเลย
อ๋อ คือตัดขาดจากทองคำไปเลย
ใช่ครับทำให้เงินปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟียตหรือ fiat money คำว่าเฟียตมันแปลว่าโดยคำสั่งนะครับ พูดง่ายๆ คือเงินมันมีค่าเพราะรัฐบาลสั่งให้มีค่า แล้วก็ค้ำประกันด้วยความเชื่อมั่นที่เรามีต่อรัฐบาลกับธนาคารกลาง ไม่ใช่สินทรัพย์จริง ๆ ที่จับต้องได้
เหมือนเล่นเกมบนความเชื่อมั่นเป็นหลักเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันคือระบบที่วางอยู่บนความเชื่อมั่นล้วนๆเลย
แล้วเงินเฟียตพวกนี้เนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาหมุนเวียนในระบบได้ยังไงคะ มันคงไม่ใช่แค่พิมพ์ออกมาเฉยๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันซับซ้อนกว่านั้น คือหลักๆมี 2 ทาง ทางแรกเนี่ยผ่านธนาคารพาณิชย์ที่เราใช้กันอยู่ ด้วยระบบที่เรียกว่า fractional reserve banking ครับ
Fractional Reserve Banking
ใช่ครับ คือการที่ธนาคารเนี่ยเก็บเงินฝากของเราไว้จริง ๆ แค่ส่วนน้อย สมมุติเราฝากไป100 บาท ธนาคารอาจจะเก็บไว้จริง ๆ แค่ 10 บาท แล้วอีก 90 บาทที่เหลือเนี่ยเขาก็เอาไปปล่อยกู้ต่อ
อ๋อ แล้วพอคนกู้เอาเงิน 90 บาทนั้นไปใช้ คนที่ได้รับเงินต่อก็นำไปฝากธนาคารอื่นอีก ธนาคารนั้นก็เก็บไว้นิดหน่อย แล้วก็ปล่อยกู้ต่อ วนไปเรื่อยๆ แบบนี้
ถูกต้องครับ กลายเป็นว่าเงินในระบบส่วนใหญ่ มันงอกเงยขึ้นมาจากเงินฝากเริ่มต้นแค่ 100 บาทนั้น จริง ๆ แล้วคือตัวเลขในบัญชีที่เกิดจากหนี้สินเป็นส่วนใหญ่
โห เข้าใจแล้วค่ะ คือเงินมันถูกสร้างจากหนี้สินนั่นเอง
นั่นคือวิธีหนึ่งครับ อีกทางหนึ่งเนี่ย ธนาคารกลางเองก็สามารถสร้างเงินขึ้นมาได้เลย เป็นเงินดิจิตอลสร้างจากอากาศเลยก็ได้ เช่น ผ่านนโยบายที่เรียกว่า quantitative easing หรือ QE
QE ที่เราได้ยินบ่อยๆ
ใช่ครับ คือธนาคารกลางสร้างเงินใหม่ขึ้นมาเฉยๆเลย แล้วก็เอาไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินอย่างพันธบัตรรัฐบาล เป็นการอัดฉีดเงินเข้าระบบโดยตรง
พอปริมาณเงินในระบบมันถูกสร้างเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อย ๆ แบบนี้ ผลกระทบที่ตามมาชัดๆ เลยก็คือเงินเฟ้อใช่ไหมคะ ที่แบบว่าของ